สวัสดีครับ เค พี เอ็น Auto Thai นะครับเขาพนมจังหวัดกระบี่ครับ วันนี้ก็เป็นรถ Toyota Fortuner นะครับ รายละเอียดของรถลูกค้าก็คือเข้ามา เช็คของเหลวทั้งหมดนะครับแต่รถคันนี้ก็คือมีอาการ อืดนะครับ มีอาการอืดของรถ แล้วก็ คิดว่าน่าจะมีมีรหัสโค้ดค้างบางตัวที่ หน้าจอของรถไม่แสดงผลออกมานะครับ ทาง เค พี เอ็น เองเราก็มีเครื่องสแกน ลบโค้ดสร้างโค้ดนะครับก็เป็นการเคลียร์โค้ด โค้ดบางตัวมันไม่ขึ้นมาที่มันค้างอยู่ในสมองคนก็คือในตัว อี ซี ยู นะครับทาง เค พี เอ็น เองเรามีอุปกรณ์ พวกนี้นะครับอุปกรณ์ชุดนี้ก็เป็นทันสมัยที่สุดตอนนี้นะครับใช้ระบบบลูทูธในการสแกนเก็บข้อมูลเข้าสู่เข้าในข้อมูลส่วนกลางนะครับ แล้วก็สามารถที่จะทำให้โค้ดต่างๆในรถนะครับไม่ว่าจะเป็นการลบการสร้างโค้ดทำรหัสโค้ด โค้ดของหัวฉีดต่างๆนะครับก็สามารถที่จะทำตรงนี้ได้หมดเดี๋ยวเรามาแก้ไขปัญหาจุดนี้ให้กับลูกค้า Toyota Fortuner ตัวนี้กันนะครับ ก็ รถของลูกค้าไม่ว่าใครก็แล้วแต่นะครับถ้าเกิดมีอาการเกี่ยวกับรถอาการรถอืดเราไม่แน่ใจว่ารถของเรา จะมีอาการโค้ดค้างไหม ขึ้นหรือเปล่าถ้าเกิดโค้ดขึ้นเราก็มาลบโค้ดนะครับเราก็จะรู้ว่าปัญหาที่แท้จริงของ รถของเราคืออะไรนะครับ ก็สนใจก็มาที่ เค พี เอ็น Auto Thai จังหวัดกระบี่นะครับเบอร์ติดต่อศูนย์ แปด สี่ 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 ห้า สี่ หก หก เจ็ด ห้า แปด สี่ หกนะครับมาง่ายๆครับเส้น เขาพนมชัยบุรีนะครับเขาพนมชัยบุรีอยู่ติดกับธนาคารธกสนะครับง่ายๆแล้วมาเจอกันที่ เค พี เอ็น Auto Thai เขาพนม ครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ เค พี เอ็น Auto Thai นะครับวันนี้ก็คือลูกค้าพี่จุ๋มนะครับได้เข้ามาตรวจเช็คเกี่ยวกับระบบเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์มีอาการยังไงครับพี่จุ๋ม
อืมเมื่อวันอาทิตย์วันอาทิตย์อะค่ะคือลูกขับไปแล้วอยู่ๆเครื่องมันก็ไม่มีแรงอะค่ะไม่มีแรงแล้วก็มันจะมีไฟโชว์เป็นเป็นแท่นเครื่องอะค่ะโยโชว์ขึ้นมาแล้วทีนี้ก็บอกว่าให้ลูกอะจอดข้างทางก่อนก็ให้ลูกเขาก็จอดข้างทางแล้วก็ดับเครื่อง ดับเครื่องปุ๊บสักพักหนึ่งก็ให้เขาสตาร์ทใหม่ อ่าก็อ่าแท่นเครื่องที่โชว์นั้นก็ดับไปอะค่ะก็ก็ปกติ
ครับ
ค่ะ
ทีนี้มาที่ร้าน เค พี เอ็น ของเรา ผมเองได้ทำอะไรให้พี่จุ๋มบ้างครับวันนี้
ก็น้องเขาดีมากค่ะน้องก็คือจะเช็กให้ว่าเออมันเกิดอะไรขึ้นมันเป็นอะไรไหมคือพี่ก็กังวลมากเพราะว่าในเกิดลักษณะแบบเนี้ยก็คือพี่ไม่รู้เรื่องเลยก็คือโอเคค่ะน้องก็เช็กให้พี่บอกว่าเออมันเกี่ยวกับอ่าหัวฉีด นะคะก็คือแนะนำให้พี่เนี่ยไป อ่าล้างหัวฉีดอ่ ที่ร้านนะคะที่ร้าน ของ
ของในทีมงานกันนะครับ
ของในทีมงานกัน
อยู่อยู่อีกที่หนึ่งนะครับ ส่วนโค้ดที่ขึ้นก็คือนะครับ ผมได้ทำข้อมูลทั้งหมด ของรถคันนี้ของรถพี่จิ๋มคันคันนี้นะครับ ไว้ในฐานข้อมูลของบริษัทด้วยนะครับ แล้วก็เก็บไว้เป็นเป็นข้อมูลที่นี่นะครับ รหัสโค้ดที่ขึ้นก็ จะขึ้นอย่างนี้นะครับ ทีนี้ก็ง่ายสำหรับลูกค้า และก็ร้านหัวฉีดนะครับ ร้านทำหัวฉีดร้านทำปั๊มหัวฉีดตรงนี้นะครับเขาก็ได้ทำงานอย่างถูกต้องนะครับ ตามที่ผมได้วิเคราะห์กับเครื่องไปแล้วนะครับ คันนี้ก็เป็นรถ D-Max ปี สองพันหก นะครับ ก็โอเค วันนี้ลูกค้าเข้ามาก็เราให้บริการฟรีนะครับ ในการตรวจเช็คต่างๆนะครับยังไงก็ขอบคุณมากพี่จุ๋มครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ